ชูธงเราให้สูงสุดฟ้า โอบเอาความภาคภูมิไว้ในใจเรา
asean เราผูกพันเป็นหนึ่ง มองมุ่งไปยังโลกกว้าง
สันติภาพคือเป้าหมายแรกเริ่ม ความเจริญคือปลายทางสุดท้าย
เรากล้าฝันและใส่ใจต่อการแบ่งปัน ร่วมกันเพื่อasean
เรากล้าฝัน
เรากล้าฝันและใส่ใจการแบ่งปัน
และใส่ใจการแบ่งปัน นี่คือ
นี่คือ
วิถี asean
วิถี asean โรงเรียนบ้านต้นปรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนนำร่องสู่ประชาคมอาเซียน
Welcome to the ASEAN Community Open House. ขอนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน งานชุมนุมลูกเสือสี่ภาค ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดตรัง
โรงเรียนบ้านต้นปรง โรงเรียนนำร่องสู่ประชาคมอาเซียน และโรงเรียนในเครือข่ายวังวิเศษ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง จัดกิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทั้งนี้ยังมีโอกาสได้ต้อนรับ นายธีรยุทธ์ เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายวินัยทองรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ตรังเขตหนึ่ง และนายจรินทร์รักนุ้ย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ตรังเขตสอง ร่วมด้วยคณะเยี่ยมชมกิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีนายเอกสิทธิ์สิทธิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นปรง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรให้การต้อนรับ กิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน ประกอบด้วยค่ายย่อยของแต่ละประเทศสมาชิกจำนวน สิบ ประเทศ และค่ายนันทนาการอีกหนึ่งค่ายเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของแต่ละค่ายที่มีทั้งสาระความรู้และความสนุกสนาน
เริ่มกันที่ค่ายของประเทศบรูไนดารุสซาลาม ค่ายนี้เขามีคำกล่าวทักทายว่า Selamat datang ภายในค่ายเราจะพบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายในชุดประจำชาติ คอยให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเทศบรูไน มีกิจกรรมการล้วงไหทองคำ และเรายังได้คำศัพท์อีกมากมาย เช่น การนับจำนวนหนึ่งถึงสิบ คำทักทาย สวัสดี ขอบคุณ ลาก่อน และคำว่า นอนหลับฝันดี เป็นต้น หมดเวลาของค่ายที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อ ค่ายที่สองกันนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ค่ายของประเทศกัมพูชา สัวสเด เป็นคำกล่าวทักทายของประเทศกัมพูชา และภายในค่าย เราจะพบกับวิทยากรที่แต่งกายในชุดประจำชาติอย่างสวยงาม นอกจากจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชา และยังมีการตอบคำถามชิงรางวัลอีกด้วย
ค่ายที่สาม ประเทศอินโดนีเซีย Selamat siang คือคำกล่าวทักทายของประเทศอินโดนีเซีย เดินเข้ามาภายในค่าย เราจะพบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ คอยต้อนรับ และพร้อมที่จะให้ความรู้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย มีทั้งกิจกรรมการวาดภาพระบายสีชุดประจำชาติ ปริศนาอักษรไขว้ และการฝึกกล่าวคำทักทาย
สบายดี เป็นคำกล่าวทักทายของประเทศลาวค่ายที่สี่ ที่เราจะพาไปเยี่ยมชม วิทยากรซึ่งแต่งกายในชุดประจำชาติ ให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศลาวมากมาย ได้แก่ การสอนอ่านเขียน พยัญชนะ ตัวเลข เล่นเกมแปลภาษาลาวเป็นไทย และสอนร้องเพลงประกอบท่าทาง เพลงส้มตำอย่างสนุกสนาน
มาถึงค่ายที่ห้า เป็นค่ายของประเทศมาเลเซีย ซึ่งคำกล่าวทักทายว่า Selamat datang เดินเข้ามาภายในค่าย เราจะพบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ คอยต้อนรับ มาถึงค่ายนี้ก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆ ให้เราได้เล่น มีทั้งเกมปาเป้า เกมการส่งสาร ปิดท้ายด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศมาเลเซีย
มิงกะลาบา เป็นคำกล่าวทักทายของค่ายที่หกประเทศพม่า วิทยากรแต่งกายในชุดประจำชาติ ยืนคอยต้อนรับผู้มาเยี่ยมค่ายด้วยการปะแป้ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวพม่า นอกจากการให้ความรู้แล้ว ยังมีการสอนให้รู้จักคำทักทาย คำนิยมของวัยรุ่น การนับตัวเลข การวาดภาพระบายสีธงชาติพม่า
ผ่านกิจกรรมของแต่ละประเทศมาหกค่ายแล้ว ก่อนที่เราจะไปยังค่ายของประเทศต่อไป คราวนี้ถึงเวลาให้ทุกคนได้พักผ่อน ด้วยกิจกรรมนันทนาการของค่ายที่เจ็ด ซึ่งมีวิทยากรประจำค่ายที่หมุนเวียนกันมาให้ความบันเทิง ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างก็มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ค่ายที่แปดของประเทศฟิลิปปินส์ Kumusta คือคำกล่าวทักทายของประเทศฟิลิปปินส์ เข้าไปภายในค่าย เราจะพบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ยืนคอยต้อนรับ และเตรียมพร้อมสำหรับการให้ทั้งความรู้และความสนุกสนานแก่ผู้เข้าเยี่ยมชม
หนีห่าว เป็นคำกล่าวทักทายของประเทศสิงคโปร์ ยินดีต้อนรับสู่ค่ายที่เก้า วิทยากรแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ คอยให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมค่าย มีวิดีทัศน์ของประเทศสิงคโปร์ให้ได้ชม หลังจากนั้นก็มาต่อกันด้วยการเล่นเกมตอบปัญหาชิงรางวัล
สวัสดี คำกล่าวที่เราต่างก็คุ้นเคยกันดี เพราะนี่คือ ค่ายที่สิบ ค่ายของประเทศไทย ภายในค่ายเราจะได้พบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ยืนคอยต้อนรับด้วยความอบอุ่น ภายในค่ายมีการจัดนิทรรศการ ถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ทั้งวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆรวมถึงเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีไว้อย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการตอบคำถาม และกิจกรรมการพับนกกระดาษ
มาถึงค่ายที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นค่ายสุดท้ายสำหรับกิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนแล้วค่ะ ค่ายนี้เป็นค่ายของประเทศเวียดนาม ซินจ่าว เป็นคำทักทายของประเทศเวียดนาม ภายในค่ายเราจะได้พบกับวิทยากร ซึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ที่เตรียมสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศเวียดนาม เมื่อได้ทั้งสาระความรู้ไปแล้ว กิจกรรมสุดท้ายก่อนออกจากค่าย คือการเล่นเกมจับคู่คำทักทาย และการตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม สิบสาม สิงหาคม มีกิจกรรมจัดเลี้ยงขอบคุณให้กับคณะครูและบุคลากรที่ร่วมแรงร่วมใจ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจ ร่วมกันดำเนินงาน การจัดกิจกรรมเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน งานชุมนุมลูกเสือสีภาค ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา และในกิจกรรมครั้งนี้ คณะครูและบุคลากร ได้รับเกียรติจากนายพีรพลจริงจิต รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตสอง ให้เกียรติมาเป็นประธาน จัดกิจกรรมเลี้ยงขอบคุณ คณะวิทยากร และทีมงานทุกท่าน
จากภาพความสำเร็จครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นแล้วว่า โรงเรียนบ้านต้นปรงพร้อมแล้ว กับการที่จะก้าวไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างสมบูรณ์และภาคภูมิ
พลิ้วลมโบกสะบัดใต้หมู่ธงปลิวสวัยสัญญาณแห่งสัญญาถึงใจ วันที่เรามาพบกัน asean เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นค ก้าวไกล Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we bond as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, is the way of ASEAN. asean เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล หล่อล้อมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว asean ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล